ค่ะไม่พวกนี้เขาก็ซื้อเข้ามาบ่ได้ใส่
มีทุกอย่าง
อันนี้พันธุ์ราชินีนะฮะ
ขึ้นชื่อรายการแฟนแฟนขนานนามให้ บ่าวผือดีใจ
สวัสดีพี่น้องปองปายสมองสุบอนครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งกาพันธุ์ไม้ครับอยู่อยู่บ้านสมปอยตำบลหยังก่อน
พาไปสู่หมอง
ตำบลสุกล้วยนี่แหละค่ะ
ตำบลสมปอยอำเภอโนนดินแดงเนาะ มาเบิ่งพันธุ์ไม้ไปปลูกครับพี่น้องก็เลยแวะมาอันนี้มาเห็นอันนี้อันนี้คืออันหยังก่อน
เกิดเหตุราชินี
มะเขือเทศราชินีเคยกินบ่หมดเจ้าก็บ่เคยกินเดี๋ยวนี่บ่าวผือสิซื้อไปปลูกครับ อันนี้หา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 ต้น
ค่ะหาต้นยี่สิบบาท
หาต้นยี่สิบบาทครับเอาไปปลูกใส่ถุงเดียวเลย
ใส่ถุง ค่ะถ้าเป็นถาดนี่ถาดละร้อย
แต่ว่าอยู่นี่นี่มีหลายกาพันธุ์ไม้ขายเนาะแม่นบ่
นี่ก็บ่ได้เฮ็ดเอง
ทุกอย่างเขาซื้อมา
ค่ะ
ผสมอยู่นี่
เมียนค่ะ
เป็นแหล่งเขาเรียกว่าเป็นแหล่งเพาะพันธุ์
ค่ะเมียน
ดินก็ซื้อมา
พันกล้า ค่ะ
พันธุ์กา
เราซื้อเม็ด
อ่าครับ
ซื้อเม็ดกับ
อืม
ซื้อดิน
ครับอันนี้กำลังผสมดิน เออผสมดินขายดีปะ
ค่ะเรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆเนาะ
ค่ะกับพ่อได้
อืม นี่
ได้จ้างคนงานอยู่
โอ้อันนี้เขาก็ซื้อมาที่ถาดมันนี่
ค่ะเมียนค่ะค่ะมีกระซื้อซื้อทุกอย่างค่ะ
อืมนี่ อันนี้พันธุ์ราชินีนะฮะ มะเขือเทศ นี่พันธุ์ราชินี หาต้นร้อย
หาต้นยี่สิบบาท
อ๋อหาต้น <laughs> โอ้ยมันจะแพงเดี๋ยวดิให้ราคาขึ้นปั๊บเลยดิ เออนี่ อันนี้ ดินซื้อเข้ามากันบ่ดินนี่
ซื้อค่ะรถละสามร้อยค่ะรถละสามร้อยสามสิบบาทหรือหาสามร้อยห้าสิบ ซื้อทุกอย่างค่ะดินแกบขี้งัว
มา โอ้มาผสม
ค่ะ
แล้วก็มา ใส่เพาะพันธุ์ อ๋อเมกาครับ
บ่าวผือพาเลาะ คักเนาะคักเนาะซุ้มเจ้า รายการเบาเบา บ้านเฮาอย่าทิ่มนาย
เอออันนี้เขาเฮ็ดมานานยังครับนี่เฮ็ดเฮ็ดร้านมานานยัง
ประเทศไม่โดนไปป่าแปดปีเจ็ดปีแปดปีนี่แหละค่ะ
เจ็ดแปดปีละ
ค่ะ
เพาะพันธุ์เนี่ย หลักๆเลยมันมันสิต้องมีอย่างไงครับที่ที่ต้องเฮ็ด
ก็ใส่ดินใส่ถาดเพราะว่าเขาเพาะลงถาดค่ะใส่ดินใส่ถาดใส่เม็ดพันธุ์ค่ะ
อ๋อ พวกพวกดินเขาเตรียมเองหมดเลยป่ะครับ
บ่ค่ะดินนี่คือเพิ่นมากค่ะมันเป็นดินพิษมอด
ผิดหมอแล้วเขามา
ค่ะ
มาผสมกันอีกป่ะ
บ่บ่ค่ะบ่บ่ผสมค่ะใส่ถาดเพาะเลยเพราะว่าเพิ่นผสมมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเป็น อ๋อเป็นดินสำเร็จมา
ค่ะ
อันนี้กำลังเพาะอย่างอยู่ครับนี่
อันนี้เพิ่นคือว่าเขาเอาออกแยกจากถุงเนาะค่ะ ใส่
อ๋อ
ใส่แยกต่างหากเพราะว่าบางคนเพิ่น มีพื้นที่น้อยเพิ่นก็ปลูกน้อยเราก็ขายแยกขายปลีกค่ะขายแยกออกจากถาดปกติถ้าเป็นถาดเราก็สิมีราคา
อืม อ๋อ
อีกราคาหนึ่งใส่ถุงก็สิเป็นอีกราคาหนึ่งค่ะแยกออกมา
ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีเบื้องต้นครับว่าเรามีวิธีเฮ็ดแบบใดครับ เดี๋ยวจังดินเนี่ยครับเขาเตรียมจังได
ดินก็ผสมดินใส่แกลบ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวภาพเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ใส่ขี้งัวแค่นั้นเองค่ะ
อ่าครับดินมันดินมันเขาผสมยังไงนี่
ค่ะดินมีดินมีแกลบมีขี้งัวค่ะ
ดินแกบขี้งัวเอามาผสมกัน
แม่น ค่ะแม่นคลุก
อ่า
ใส่กันล่ะค่ะ
คลุกใส่กัน
ค่ะ
ก็บ่มีขั้นตอนหยังหลายกว่านั้น
บ่ค่ะบ่
อัน
ก็คือจั่งเราปลูกธรรมดานี่แหละค่ะ
อันนี้กำลังเพาะหยังอยู่ครับนี่
อันนี้แตงกวาค่ะ
แตงกวาเฮานี่บ่
ค่ะแม่นค่ะแม่นแตงกวาเรานี่แหละ
อ๋อ
มีแตงกวามีกระเจี๊ยบ
จังพวกเมล็ดพันธุ์นี่เฮาเฮาหามาจากไหนครับ
ซื้อมาจากร้านขายเมล็ดพันธุ์โดยตรงเลยค่ะ
อ๋อจากร้านโดยตรงเลย
เพราะว่าอ่าแม่น เพราะว่าอยู่ร้านเพิ่นก็สิมีร้านขายเมล็ดพันธุ์ ทางเกษตรการเกษตรจั่งซี้น่ะค่ะก็ซื้อเพิ่นมา
ครับ ไอ้ จัง วิธีเพาะเบื้องต้นนี่ก็คือเราต้องเพาะในถาดก่อนแม่นบ่ครับ
ค่ะแม่นค่ะใส่ถาดก่อน
ในในถาดเป็นร่องดำๆนี่เนาะ
ค่ะแม่น
เราจังไอ้ยกเอ่อยกตัวอย่างจังไอ้ อันนี้แตงกวาแม่นบ่ครับ
ค่ะ
จังแตงกวานี่เฮา เฮาเพาะยากบ่ครับมันใช้เวลาโดนปานใด
บ่ค่ะใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งก็งอกค่ะ
อืมแค่อาทิตย์เดียวงอกแล้วอ๋อ
ค่ะ
แล้วที่เนี่ยขายจั่งใดครับ
ก็ต้นละห้าบาทค่ะถ้าเป็น อ่าบางอย่างก็จะเป็นสิบบาทค่ะแล้วแต่เม็ดแล้วแต่ราคาเม็ดเราซื้อมาค่ะ
อ๋อ
แม่นค่ะถ้าละ
ขายเป็นยกถาดเลยแม่นบ่
ค่ะค่ะถ้ายกถาดนี่ก็จะเป็นพวกพริกมะเขือพวกมะเขือเทศจั่งซี้ค่ะ
ขาย ขายถาดเท่าใดครับสมมุติพริกนี่
ถาดละร้อย
ถาดละร้อย
ค่ะถาดละเก้าสิบบาทก็มีถาดละร้อยยี่สิบก็มีแล้วแต่ราคาเม็ดค่ะถ้าเม็ดแพงเราก็
อ่า
ขายขึ้นสูงจักหน่อยถ้าเม็ดมันราคาต่ำเราก็ขายต่ำลงค่ะ
อ๋อ
บ่ได้ขายราคาเดียวตายตัว
ถ้าคนถ้าคนสนใจอยากมาซื้อนี่ติดต่อได้ทางใดครับ
ค่ะ
ขายออนไลน์บ่หรือว่าต้อง
บ่ค่ะออนไลน์บ่มีค่ะก็มาเลยค่ะบ้านหนองสะแกกวนค่ะ
อืม หนองสะแกกวน
ค่ะอำเภอโนนดินแดงมาเลย
อ่ามีให้เลือกหลากหลายเนาะ
มันสิผ่านมันจะเป็นตลาด คนขายต้นไม้ด้วยค่ะที่หาหกเจ็ดล้าน
ครับ
เป็นตลาด
อ่านอกจากเพาะพันธุ์ต้นไม้นี่ ขายพวกไม้ผลนำบ่ครับ
นี่ค่ะไม้ผลนี่เราไปซื้อเพิ่นมาบ่ได้เพาะเองค่ะบ่ได้ชำเอง
มีทุกอย่าง อ๋อสิ่งสิ่งที่เราเฮ็ดเองคือเพาะเพาะขาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่นเป็นเพาะพวกเพาะพวกเมล็ดค่ะ
บ่าวผือพาเลาะ คักเนาะคักเนาะซุ้มเจ้า รายการเบาเบา บ้านเฮาอย่าทิ่มนายนี้ แนวอยู่แนวอยากอากลากบ่อืดอีหลี อาหารอาชีพมากมีบันทึกสิ่งดีให้พี่น้องเบิ่ง
แตงกวานี่ มันไปลงดินเลยบ่ได้บ่
แล้วเขาสืบไปเขาก็เอาไป
อ๋อก็คือเขาเพาะพันธุ์ขาย
จ้ะ
แต่ว่าเขาไปปลูกเองเขาเม็ดไปลงพื้นดินเลยก็ได้แม่นบ่
จ้ะ
อ๋อ อันนี้เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดขายเพิ่นก็เลยต้องมาใส่ถุงเนาะ
จ้ะเขาปลูกหน่อยๆเขามาซื้อแบบนี้
อ่า ก็ อันนี้หมายความว่าต้องเพาะพันธุ์ขายก็ต้องใส่ถุงดำเนาะ
จ้ะ
แต่ถ้าเราเราไปปลูกที่สวนเราเองเนี่ยเราเอาไปลงเลยเนาะ
จ้ะลง
อืมลงดินเลยก็ได้ อืม แล้วขายถุงละจักบาทก่อน เนี่ยเบี้ย
ห้าบาทบางอันก็สิบบาท
อ๋อเบี้ยน้อย สิบบาทมันห้าบางอันก็สิบบาท อืม
ขึ้นชื่อรายการแฟนๆขนานนามให้ บ่าวผือดีใจ
เออมันใหญ่ก่อนแล้วค่อยปลูกเด้อ
พาไปสู่หมองสุขี
ไอตัวอยู่ใกล้นั่นน่ะเขากัดตายหมดเลยเด้อนี่น้อยๆนี่อืม
อันนี้ต้นนี้ยัง
เอ่อ มะเขือเทศราชินี
อ๋อเนี่ย
ไอ้ลูกเล็กๆอะค่ะ
อ๋อซื้อไปปลูกแก
จ้า
อ๋อเอาไปปลูกอย่างปลูกกิน
ปลูกพอพอจะกิน
ใส่ส้มตำ
มะเขือเทศราชินีนี่มันเป็นมะเขือเทศกินเล่นค่ะ
อ๋อ เอามะเขือเทศราชินีในนั้นนี่ มันต้นใหญ่ปานใดนี่
คุณแล้วก็สร้างต้นมะเขือเทศเข้ามา
<laughs> เอาไปปลูกบ่นี่ มันกินเล่นได้บ่
กินเล่นได้
มะเขือเทศราชินี เอาไปกินเล่น กินเล่นเล่น
ป้าไปถึงว่า
สุกมันแดงบ่มัน
แดงค่ะ
แดง
พันเชอรี่ค่ะพันเชอรี่
อ๋อ นี่ เขือเทศราชินี
ที่ใส่มะเขือเทศราชินีนี่ที่ใส่พวกสลัดไอ้
อ๋อพวกสลัด
สลัดโล
เออ
ไอ้กลมๆมันอ่ะ
อืม พวกพวกมากินสลัดวันเถอะ
ค่ะค่ะเมียค่ะเป็นอาหาร อ่าอันนี้เป็นเป็น
ถ้าตำสมนี่บ่ได้เด้
ถ้าถ้าตำสมนี่มันมันมันเปลืองค่ะ
เปลืองมันมันน้อยน้อย
น้อย
เอามือนี้ได้แล้วพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากสิมาเบิ่งพันธุ์เขาเรียกว่าพันธุ์ไม้เนาะพืชผักเนาะ เออมาได้อืมอยู่นี่ละบ้านสมปอยตำบลสมปอย อำเภอโนนดินแดง มันหลายเด้อบ่แม่นมีร้านเดียวมันอยู่หม้องนี้หลาย อ่ะฝากพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี้ครับพามาเลาะเบิ่งพันธุ์ไม้นะครับเพาะกล้าพันธุ์ไม้นี่เพิ่งเพิ่นเฮ็ดผสมดินนี่ อืมคลิปหน้า พบกันใหม่ครับคลิปนี้ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดให้กำลังใจว่าผือฟ้าเราครับนี่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ